ยอมรับแล้วเลดี้ปรางตอบแบบนี้ วีนว่าที่แฟนทำตัวจนเป็นข่าว วีนว่าที่แฟนทำตัวจนเป็นข่าวยอมรับแล้วเลดี้ปรางตอบแบบนี้หลังถูกเมอดีถ่ายภาพสวมเสื้อตัวเดียวกันกับพระเอก ถูกจับตามองความสัมพันธ์มาโดยตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณและหนุ่มโอบโอบนิธิ เพราะช่วงหลังมีคนตาดีเห็นทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตด้วยกัน แม้จะไม่ได้เห็นภาพคู่แต่ก็มีภาพหลุดทั้งคู่เดินด้วยกัน และตอกย้ำเข้าไปอีกกับภาพที่ทั้งคู่ใส่เสื้อเหมือนกันหลุดว่อน ซึ่งสาวปรางได้ออกมาเผยว่าไปภูเก็ตคือไปทำงาน เห็นภาพที่เปรียบเทียบจริงๆตอนแรกไปทำงานพอเสร็จเลยอยู่ต่อ เลยชวนเขาไม่ได้ไปกันสองคนมีเพื่อนๆไปด้วย สังเกตว่าเราก็ทำตัวธรรมชาติใจเย็นๆนะทุกคน เข้าใจอยากให้เป็นธรรมชาติมีข่าวออกมาเรื่อยๆ ทุกคนอินอยากให้เป็นคู่จริง ซึ่งหนูเข้าใจและโตแล้ว อยากให้เป็นไปตามธรรมชาติต่างคนต่างให้กำลังใจกัน มีแต่เรื่องดีๆให้กันให้เวลาไปเรื่อยๆ กันไปเที่ยวด้วยกันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น พัฒนากันมากขึ้น ข่าวที่เขียนออกไปคือไปไกลกันมากขึ้น เพื่อนคือคนปล่อยโป๊ะ เพื่อนอยากเห็นเรามีความสุข เสื้อเบอร์สิบ เสื้อเจ้าปัญหาคือคนที่สะสมเสื้อจะรู้คือเราซื้อเอง ต่างคนต่างซื้อส่วนเบอร์สิบมีเบอร์เดียว และคนละตัวแอบวิน ฝ่ายชายคือไม่รู้ว่าจะใส่ตอนไหนหนูต้องใส่ก่อนความสัมพันธ์ไปด้วยดี ไม่อยากเร่งรีบอะไร เป็นมิตรภาพที่ดีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันดีก็อาจจะอยู่ตรงนี้ ฝ่ายชายน่าจะเข้าใจรักหนูต้องรอได้